สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ ก่อนที่รัฐบาลไทยจะออกนะคะ อ่า มาพบกับฮานอยของแอดนะคะ วันนี้ ฮานอยงวดวันที่หนึ่งเนาะ อ่าเลขเด่นฮานอยวันนี้ก็คือเจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ดนะคะหก หกหนึ่งเจ็ดเนาะวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดนะคะ วันนี้แอดให้ฟันเจ็ดฟันเจ็ดนะ <laughs> เสียงเขาคำกับข้าวเสียงดังหน่อยนะคะ อ่า แล้วก็ จับวินในตารางหกเก้าเก้าหกนะคะหกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดสองสองเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองสองหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหก เก้าสองสองเก้านะคะ เลขเบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะคะ แอดเน้นวิ่งรูดนะ เน้นวิ่งรูดอ่ะตัวที่เขามาบ่อยนะคะ จะจะมีตัวนี้เนาะ เจ็ดสองนะคะ ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมีหกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดสองสองเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะทุกคน โอเค อ่า เน้นนะคะ เน้น เขา ไม่ใช่หลุดสองวันแล้วหรอคะ <laughs> ฮานอย แต่วันนี้แอดมั่นใจนะคะ แอดเมื่อวานเขาเข้าแค่เจ็ดสามลาว อ่า รอบเฉพาะกิจเนาะ อ่า วันนี้แอดมั่นใจว่าเขามาแน่นอนค่ะ อัดหนึ่งไปเลยทุกคน อัดหนึ่งไปเลยนะ <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ โชคดีหวยรัฐบาลไทยนะคะ ไปแล้วจ้า